สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออแอนค่ะ
น้ำผึ้งค่ะ
พบกับพวกเราในรายการ CheckHand เพื่อนซี้สายเที่ย
CheckHand เพื่อนซี้สายเที่ยว และตอนนี้พวกเราสองคนนะคะ
ว
ก็อยู่ที่จังหวัดนครนายก
นครนาย ก นี่มันแค่เริ่มต้นค่ะทุกคน
รอดไหมเนี่ย
ยัง อยากรู้ไหมคะว่า 12 ชั่วโมงที่ผ่านมาในจังหวัดนครนายกพวกเราไปเจออะไรกันมาบ้าง
แล้วทำไมถึงอยู่ในสภาพแบบนี้
ถ้าอยากรู้แล้วก็
ไปย้อนดูกันเลย
ไปเลยค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 5:00ค่ะนัดเจอกันที่ปั๊มนะคะ เช้าอันสดใส สวัสดีค่ะคุณเพื่อน
สวัสดีค่ะ
สดใสมากวันนี้
เดี๋ยวแวะซื้ออะไรกินกันก่อนไหม
ได้หิวมาก
<laughs> ก่อนที่จะ
หิวจริง
ขับรถยาวๆ
ตื่นมาก็กินเลย ไปเที่ยวกัน
<laughs> ไปเที่ยวกันค่ะ
นครนายกถือเป็นจังหวัดแห่งการท่องเที่ยวและการพักผ่อนของคนเมือง การเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาถึงจังหวัดนครนายก ถือเป็นจังหวัดที่ใกล้มาก
นครนายก เมืองในฝันที่ใกล้กรุง ภูเขางาม น้ำตกสวย รวยธรรมชาติ ปราศจากมลพิษ และวันนี้พวกเราก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันงดงาม และแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวายของเมืองใหญ่ และสัมผัสกับบรรยากาศที่เงียบสงบ โดยมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งในด้านธรรมชาติ และกิจกรรมผจญภัย
นี่เป็นเวลาประมาณ6 โมงแล้วนะจ๊ะ เราก็ใกล้จะถึง แล้ว ดูวิวข้างหลังดี เดี๋ยวเรามารอถ่ายรูปตรงนี้กันค่ะ
และตอนนี้พวกเราก็มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ
ห้วยปรือตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7 โมงเช้าค่ะ เราใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมาที่นี่ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ
นิดหน่อยเองนะคะแต่ต้องบอกว่ามาแล้วคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ต้องบอกว่าอากาศสดชื่นมาก แล้วก็วิวสวยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้านหลังอย่างที่เห็นนะ จะเป็นทิวทัศน์แบบเป็นวิวเขา
เดี๋ยวเราจะไปหามุมสวยๆให้เราได้เก็บภาพประทับใจแล้วก็อวดเพื่อนๆในโซเชียลกันดีกว่าค่ะ
ไปเลยกันดีกว่า
ไปเลย
อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กๆ แต่กลับมีผิวน้ำกว้างขวาง ที่สำคัญมีน้ำตลอดทั้งปีด้วยค่ะ และมีถนนดินบริเวณรอบๆอ่าง เลยทำให้สถานที่นี้มีความสวยงามมากๆ ให้ความรู้สึกของบรรยากาศธรรมชาติ รวมถึงถูกสนับสนุนให้มีการพัฒนาสำหรับใช้เป็นศูนย์กีฬาทางน้ำของจังหวัด เนื่องจากบรรยากาศโดยรอบนั้น สามารถเล่นเรือกันเชียง เรือแคนู เรือใบ และวินเซิร์ฟได้ในบางฤดูกาลนั่นเองค่ะ
100,367ค่ะ
คืออะไรคะ
100,367ค่ะ
คืออะไร
<laughs> รูปที่เราถ่ายเมื่อกี้
อ๋อ
เราถ่ายไปแล้ว 100,367 รูปมันเยอะมาก
เรียกได้ว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะถ่ายรูปสวยมาก
บรรยากาศก็ดี
เขาเรียกว่าแบบว่าวิวส่งคน <laughs> อันนี้เป็นจุดเช็คอินแรกเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมีจุดเช็คอินที่2อีกและที่3อีกตามมา
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าพวกเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ
ไปเลยไหม
ไปเลยค่ะ
ไปกันต่อ
สำหรับสายมูนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ กับจุดเช็คอินที่2 ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่
วัดพรามณีค่ะ
หรือวัดหลวงพ่อปากแดงนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าวัดนี้นะคะ สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่ 5 ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ของชาวนครนายกนะคะ ที่เขาเคารพบูชากันนะคะ
ส่วนใหญ่ที่เขามาที่นี่เขาขอพรกันเรื่องอะไรคะ
ก็มาขอทั้งเรื่องโชคลาภนะ
อ่า
การงาน
อืม
การเงิน อะไรแบบนี้นะคะ นี่สายตานี่แบบพร่างพราวมากเลยอ่ะ
อืม
น้องแอนจะมาขออะไร
แน่นอนค่ะ ให้ครบ3อย่าง
นั่นก็คือ
การเงินการเงินการเงิน <laughs> ขอรวยก่อน
โอเค งั้นเข้าไปขอด้านในกัน
วัดพรามณี หรือวัดหลวงพ่อปากแดง วัดเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์แห่งนครนายก ที่ประดิษฐานหลวงพ่อปากแดง พระพุทธรูปปางสมาธิ ศิลปะล้านช้าง อายุกว่า100 ปี โดดเด่นด้วยริมฝีปากสีแดงสดที่เชื่อกันว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ผู้คนศรัทธาในเรื่อง โชคลาภ การค้าขาย และความรุ่งเรือง นิยมมาขอพรและนำของไหว้ เช่น หมากพลู กล้วยน้ำว้า และน้ำแดงมาถวาย บรรยากาศในวัดร่มรื่น สงบ มีให้อาหารปลา และยังมีตลาดเล็กๆ ให้เดินชิมอาหารอร่อย และเลือกซื้อของฝากติดไม้ติดมือ ถ้าใครมาเที่ยวนครนายก อย่าลืมแวะมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะ
มาไหว้หลวงพ่อปากแดงนะคะแล้วก็จะมีธูป3ดอกใช้เทียน1เล่มไม้หมากพลูแล้วก็กล้วยน้ำว้าค่ะถือว่าเป็นผลไม้ที่เป็นสิริมงคลแล้วก็จะมีน้ำแดง1ขวดใช้ในการไหว้ค่ะ รายการเรามันมูอยู่แล้วไปดูตัวเลขเอาเอง
3ตัวตรง3ตัวตรงเขาบอกเมื่อกี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ แล้วหลุดมา3อัน เลขเดียวกับบนพานหรือเปล่าไม่รู้เรียกฉันว่าเจ้าแม่แอน
<laughs> ไม่รู้แต่เลยฉันว่าเจ้าแม่
เลิศมาก
เลิศหมายถึงอะไร
อ้าวดีได้ดีจริงได้ดีแน่นอนเพราะว่าสิ่งที่ขอตรงกับสิ่งที่ทำนาย
อ๋อ เขามีลอดท้องช้างนะคะพี่พายเงินพายทองเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ลอด3รอบนะคะ
และอีกหนึ่งสายมูที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะหลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อปากแดงกันมาแล้วด้านหลังนี้เลยค่ะศาลเจ้าแม่ตะเคียนค่ะ
ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือแม่ย่าทองมณีและแม่ย่าเงินมณีนั่นเองนะคะต้องบอกว่าปกติเวลาที่เราแบบว่าไปไหว้พระเราเห็นเขาเรียกว่าศาลเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเป็นซากขึ้นมาหรือว่าจมน้ำแล้วนำขึ้นมาแต่ที่นี่นะต้องบอกว่าพิเศษเลยนั่นคือท่านยังเป็นต้นตะเคียนและยังมีชีวิตอยู่ทั้งสองต้นเลย
ค่ะ เป็นซาก เห็นศาลด้านหลังกันไหมคะทุกคนจริงๆแล้วปกติค่ะเขามีแค่ศาลเดียวแต่ว่าแม่ย่าได้ให้โชคให้ลาภกับคนคนหนึ่งที่มาขอพรไปค่ะได้โชคมหาศาลเลย
โอ้โห
เขาก็กลับมาสร้างให้อีกหนึ่งศาลค่ะให้กับแม่ย่า
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปกราบไหว้กันไหมคะแล้วเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันด้วยนะคะ
ไปเลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ตามกันมาเลยดีกว่าค่ะ
ไหว้เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นตะเคียนด้านหลังกันค่ะ เนาะใหญ่แบบ
เขาบอกแต่ก่อนเขาอนุญาตให้จับได้ค่ะแต่ตอนนี้เขาแบบว่าเหมือนมีคนแบบ
จับเยอะ
มาจับเยอะเกินเขาเลย
อาจจะน่าจะมาถูหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลย <laughs> ตอนนี้ไม่ได้ให้จับแล้วแล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่ด้านนู้นค่ะ
นี่อีกต้นหนึ่งด้วยนะ เป็นแม่ย่านั่นเองนะคะที่เราขอพรกันเมื่อสักครู่
จะเห็นได้ว่ามีคนมาแก้บนเหมือนขอพรสำเร็จก็จะนำชุดไทยมาให้กับแม่ย่าเหมือนมาแบบว่าขอไว้ได้ปุ๊บสำเร็จก็เอามาให้ตามที่เคยเอ่ยไว้ประมาณนี้ค่ะ
แม่ย่าใช่
ขนมปังหอมมากพี่ ของปลา
คือหิวเปล่า
เดี๋ยวจะไปคาเฟ่ต่อแล้ว หิวแล้ว
แอนแอนแอน ใกล้เราจะได้เห็นชัด
พี่มาดูว่าใครจะเคลี้ยงได้ไกลกว่ากัน เอาเท่าเท่ากัน เอาเท่าเท่ากัน เท่ากันแล้ว
เป๊ะทำไมบรรทัดไหม
ท้าก่อน ถ้าใครโยนได้ไกลสุดคนนั้นชนะ แล้วคนแพ้เลี้ยงน้ำที่คาเฟ่ต่อไป โอเคปะ
ได้มา
1 2 3
เฮ้ย ติดอะไรวะเนี่ย
หิวน้ำอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันนะตั้งแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ต้องบอกว่าเราเต็มที่แน่ๆเลยนะกับการท่องเที่ยวนครนายกในวันนี้ค่ะ
แต่ว่ายังไม่อิ่มท้องเลยตอนนี้หิวแล้วค่ะ
อ้าวหิวแล้วงั้นเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวใกล้ฉันไปกันเลยมา
ไป ถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวใกล้ฉันที่เรา search หากันมาแบบไม่มี plan
แบบว่าร้านน่ารักมากเลยค่ะ
ชื่อร้านอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยว5 บาทนั่งนี่ไหม
5 บาทจริงเปล่า
นั่งนี่แล้วกัน
ได้มา จะ5 บาทจริงไหม
เฮ้ยร้านน่ารักมากเลยอ่ะแบบว่าดูมีอะไรแนะนำบ้างคะเนี่ย
Signature ของร้านจะเป็นทาโร่สุกี้หม่าล่าแล้วก็ต้มยำครับ
นี่ มีหม่าล่าด้วยอ่ะ
ตัวทาโร่จะเป็นเส้นปลาเส้นครับเอามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวครับรสชาติจะอร่อยครับกลมกล่อมครับ แล้วก็สุกี้จะเป็นซอสสุกี้ครับราดใส่ก๋วยเตี๋ยวรสชาติจะจัดกว่าก๋วยเตี๋ยวปกติ
5 บาทจริงเปล่า
มีหลายราคาครับ จะเริ่มที่5 บาท 10 บาท 20 บาท 40 บาท แล้วก็60 บาทครับ
เดี๋ยวเราลองสั่งมาแบบหลายๆขนาด
สั่งไปแล้วทั้งไซส์ S M แล้วก็ L XL L XXL มี 5 ไซส์
เขาบอกว่า signature ร้านนี่แบบว่าเส้นทาโร่น้ำหม่าล่าสุกี้อะไรแบบนี้เดี๋ยวเรามาลองกินกัน
สุกี้น้ำตก เขาจัดร้านน่ารักนะ มีเขียนคำคมอะไรด้วยขาดเธอคงไม่ตายดีกว่าเป็นควายให้เธอจูง ตัวดำแต่หน้าตาดี
แล้วครับ
ให้พี่แอนแล้วกัน
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เลย
แล้ว
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
แล้วใคร
อายุ12ครับจะ 13 แล้วครับ
น้องชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อเฟียครับ
น้องเฟีย โอ
อัน้นี้ใครเป็นคนเขียนครับ
อันนี้พ่อกับแม่ครับ
อ๋อ
เอาจำมาจากพวกท้ายรถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
หน้ากากของเราเปล่า
ของพ่อครับ
อุ้ยพ่อแปลงร่าง
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงหน้ากากน่ารักอ่ะ
เส้นหมี่หม่าล่า10 บาท
กลิ่นแบบว่า
หม่าล่าจริง XXL
แล้วแบบว่าหน้าตาแบบตุ๊กกี้เป็นอย่างเงี้ยนะ
สุกี้สุกี้เอาเลยนะ
เห็นไหมแอนรู้เปล่า
ว่า
ว่าเนี่ยเขามีเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
ลูกก๋วยเตี๋ยว
ดูดิมีกี่อันอะ
ทำไมอ่ะ
ปกติเขาจะจับฉลาก
ชาชาทำไมอ่ะ
ว่าวันนี้จะใช้อันไหนลวก <laughs> ไม่ขำเลยอะ
ที่ เราเล่นเนี่ยเหรอ
<laughs>
ร้านก๋วยเตี๋ยว 5 บาทนครนายก เปิดมาแล้วกว่า 15 ปี เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆที่ทำกันเองในครอบครัว จุดเด่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นแค่ชามละ 5 บาทเองค่ะทุกคน แต่รสชาติจัดเต็มไม่มีกั๊ก อิ่มอร่อยแบบจุกๆ ราคาประหยัดในบรรยากาศที่เป็นกันเอง แถมมีคำคมน่ารักน่ารักไว้ให้อ่านระหว่างรอกันด้วย
Second November ค่ะ ทานของคาวแล้วก็ต้องมาทานของหวานกันที่นี่เลย
คาเฟ่สไตล์ loft ที่มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยค่ะนอกจากสไตล์
ค่ะ
loft ก็ยังมีสไตล์แคมปิ้งด้วยค่ะ
ใช่แล้ว
นอกจากนี้ยังมีอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ขนมที่ทำจาก homemade ด้วย
ต้องบอกว่าหลากหลายเมนูเลยไม่น่าเชื่อนะคะ
ใช่เลย
จากปากซอยนะ มาถึงตรงนี้จะมีคาเฟ่แบบธรรมชาตินะ น่ารักน่ารักใจกลางหุบเขาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเมนูข้างในดีกว่า
ได้ค่ะไปค่ะเดี๋ยว
ไปกันเลย ยังไง
มีเกมมาให้เล่นค่ะ
เกมอีกแล้ว <laughs> เกมตลอดทางเลยอ่ะ
เกมนี้มีชื่อว่าหมุนวงล้อเสี่ยงเมนูค่ะ
อืม
กติกาก็คือถ้าพี่หมุนเสี่ยงได้สีอะไรก็จะต้องสั่งเครื่องดื่มเมนูสีนั้น
อย่างเช่น
พี่สุ่มได้สีแดงพี่ก็จะต้องสั่งเครื่องดื่มที่มีสีแดง
อือหือ โอเค เล่นด้วยปะเนี่ย
เล่นด้วยอยู่แล้วค่ะ และมื้อนี้พี่ก็ต้องเป็นคนจ่ายด้วยจ้า
เออไม่มีปัญหา
2 3
เฮ้ย ติดอะไรวะเนี่ย
หิวน้ำอ่ะเริ่มก่อนเลยให้เลือกก่อนเลย
ได้เลย เอาแล้วนะ 1 2 3สีเขียว
เมนูสีเขียวชาเขียวไง
ไม่ชอบกินชาเขียวอ่ะ
ขอตาแอนนะ
นะ
สีชมพู
โอ้ยสีชมพูเมนูเยอะอะนมเย็นสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย
มีเมนูอะไรอ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูดีกว่าว่าข้างในมีเมนูอะไรบ้าง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ
ไปค่ะ
ไปกัน
ขอชนแก้วหน่อยได้ไหม เขาได้สีเขียวค่ะเขาได้สีเขียวอันนี้คืออะไรนะเมลอน
เมลอนโซดา
ผู้ดีอังกฤษขอทานแป๊บนึงนะ
อันนี้เขียวจริงๆอันนี้ว่าโหนี้ผิดกติกาไม่ได้นะความจริงอ่ะ
ก็ถามเขาแล้วเขาบอกว่าเป็นสีชมพู ขอเป็นผู้ดีอังกฤษแป๊บนึงนะ
เนี่ย และตอนนี้นะคะเราก็อยู่จุดเช็คอินที่ 5 แล้วค่ะ นั่นก็คือแก่งสามชั้น
แก่งสามชั้นขณะนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ค่ะ อากาศแบบนี้แดดแบบนี้เหมาะที่สุดแล้วสำหรับการเล่นน้ำค่ะ
แน่นอนค่ะ ตอนนี้ห่วงยางของเราก็พร้อมแล้วนะคะ
ไม่อยากได้ห่วงยางแต่อยากได้ห่วงใยได้ไหมอะ
โอ้ย <laughs> เดี๋ยวหาจากคนแถวๆนี้เอาแล้วกัน เดี๋ยวเราไปหาสถานที่ถ่ายรูปสวยๆกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะเช็คอินตรงมุมไหนดีที่แบบว่าจะถูกใจนะคุณผู้ชมทางบ้านที่ได้มาเที่ยวที่นี่กัน
ค่ะ
เอาด้านหลังไหมหรือด้านหน้าดี
ได้เลย ตรงนั้นก่อนเลยถ่ายรูปตรงนั้นไปค่ะ
โอเค ไปตรงนู้นกัน
แต่ว่าตอนนี้ไปไกลมากเอาตากล้องหนีกูไปไหนล่ะ
อุ้ย เห็นเปล่าเห็นยังเห็นยัง
นี่วิวสวยไหมทุกคน
เอ อ
จะเอาเธอนั้นมาลอยทะเลกรรมกร
แก่งสามชั้น เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เกิดจากสายน้ำที่ไหลผ่านโขดหินเป็นชั้นๆตามธรรมชาติทำให้เกิดการไหลลดหลั่นกันลงมาอย่างสวยงามและเกิดเป็นแอ่งน้ำที่สามารถลงเล่นได้จนกลายเป็นจุดเล่นน้ำยอดนิยมของนครนายกนอกจากเป็นแหล่งพักผ่อนทางธรรมชาติที่สวยงามแล้วแก่งสามชั้นยังเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำนครนายกทำให้มีน้ำไหลตลอดปีโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนที่น้ำจะใสและเย็นสดชื่นเป็นพิเศษไม่เพียงแค่เป็นจุดเล่นน้ำสุดฮิตแต่ยังเป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับครอบครัวที่นี่มีกิจกรรมให้ทำมากมายทั้งล่องห่วงยางเล่นน้ำหรือแม้แต่นั่งรับประทานอาหารริมน้ำท่ามกลางธรรมชาติแบบชิลๆได้ทั้งวันถ้าใครมาเที่ยวนครนายกต้องแวะมาสัมผัสบรรยากาศเย็นๆสดชื่นของแก่งสามชั้นให้ได้นะคะ
ถึงเวลาของ Adventure แล้วค่ะ ใครที่มานครนายกนะคะจะต้องมาขับ ATV ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วพวกเรานะคะก็ได้จองผ่านเพจ ATV นครนายกเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหลังนะต้องบอกว่ารถก็พร้อมแล้ว แล้วพวกเราก็พร้อมแล้ว งั้นไปกันเลยดีกว่า
ไปค่ะ
เย
เงิน
้
เริ่มกันเลยค่ะไปลุยค่ะ
จะรอดไหมเนี่ย
มีคำหนึ่งคำที่อยากจะบอกให้เธอรับรู้ นี่มันแค่เริ่มต้นค่ะทุกคน นี่มันแค่เริ่มต้น เดี๋ยวเราไปลุยข้างหน้ากันค่ะ
จะไปจุดที่น่ากลัวแล้วนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
หลังจาก adventure เล่น ATV กันอย่างสนุกสุดมันกันแล้ว เราก็มาต่อกันด้วยโกคาร์ทเลยค่ะ ถ้าคุณชอบความเร็ว ถ้าคุณอยากสัมผัสอะดรีนาลีนที่พุ่งพล่าน โกคาร์ทคือคำตอบ
หลังจากที่เราลุยกันมาทั้งวันแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือจุดเช็คอินสุดท้ายก่อนกลับกรุงเทพกันนั่นก็คือ
สรานรมของฝากนครนายกค่ะ
ต้องบอกว่าที่นี่นะคะ นอกจากที่จะมีสินค้าโอท็อปแปรรูปของนครนายกแล้ว แล้วก็จะมีผลไม้ฤดูนี้เลยนั่นก็คือ
มะยงชิด
มีกุ้ยช่ายแป้งบางไส้แน่น
ใส่แน่น
<laughs> สูตรโบราณของที่นี่ด้วย แล้วก็มี
ขนมไข
ข่นมตาล
วุ้นเป็ด
<laughs> แล้ววันนี้พวกเราสองคนก็ขอปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศการช้อปปิ้งสินค้าด้านในเลยแล้วกันนะคะ
และเทปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ
วันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ร้านสรารมร้านของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดนครนายกที่ใครๆก็ต้องแวะก่อนกลับ เมื่อก้าวเข้ามาในร้าน คุณจะได้พบกับขนมขึ้นชื่อ อย่างกุ้ยช่ายเสวยแป้งบางไส้แน่น ขนมตาลหอมๆ ขนมไข่นุ่มๆ วุ้นเป็ดมะพร้าวน้ำหอม และขนมไทยอีกมากมายที่ทำสดใหม่ทุกวันกันเลยค่ะ นอกจากขนมแล้วยังมีของฝากโอท็อปอย่างปลาส้มรสเข้มข้น ไข่เค็มสมุนไพร น้ำพริกสุดเด็ด รวมถึงผลไม้แปรรูปที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครนายก ให้เลือกซื้อกลับไปเป็นของขวัญของฝากกันได้ค่ะ
อันนี้ของฝากจากที่ไหนอะ นี่มันแค่เริ่มต้นค่ะทุกคน นี่มันแค่เริ่มต้น เดี๋ยวเราไปลุยข้างหน้ากันค่ะ
จะไปจุดที่น่ากลัวแล้วนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
รายการเรามันมูอยู่แล้วไปดูตัวเลขเอาเอง
3ตัวตรง3ตัวตรงเขาบอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ แล้วหลุดมา3อัน เลขเดียวกับบนพานหรือเปล่าไม่รู้เรียกฉันว่าเจ้าแม่แอน
รูปที่เราถ่ายเมื่อกี้เราถ่ายไปแล้ว 100,367 รูปมันเยอะมาก
ก็มาขอทั้งเรื่องโชคลาภนะการงานการเงินอะไรแบบนี้นะคะ นี่
แต่ว่าตอนนี้ไปไกลมากเอาตากล้องหนีกูไปไหนแล้ว
อุ้ย เห็นเปล่า